สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี <Gym>. ่ครับนะ <S 2> <S 2> <S มาลุยกันต่อนะครับนะตอนที่สองนะครับของอีพีนะฮะพับปิดตาตุ๊กตาหลวงปู่ศิรารุ่นรวยหนือดวงครับนะวันนี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยครับวันนี้มาเปิด24รายการเหมือนเดิมฮะนะตอนที่สองนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับนะเรามาลุยกันพี่นะครับนะประมาณมีมาเปิด22รุ่นกับรายการนําเลิกนะครับได้มาประมาณ2องค์นะครับได้มาประมาณ2องค์นะครับนะ ไปขอปิดมามาให้พี่นะมาขอปิดมาให้คนที่จองทันนะจองนําเลิกทันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดนําเลิกก่อนเลยสององค์นะครับนะไม่ใช่ในรายการลุ้นนะครับนะฮะอันนี้เป็นรายการนาเลิกนะครับที่ผมได้มานะครับสักคู่นะพี่นะมาเลยฮะนี่ร็นการนำเลิกนะคร <im plement> <im plement> ับได้มา2องค์นะครับได้มาสองค์นะครับ เดี๋ยผมขอแยกแกะเลยนะครับนะองค์ที่หนึ่งะฮะสนใจยการไหนสามารถที่ติดต่อได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรนะครับรายการที่จะไม่อยู่ในรุ่นนะครับนะผมขอปิดเขามาพี่นี่รายการที่เปเติมนําเลิกพี่นะไม่ใช่รายการรุ่นนี่นี่เติมนําเลิกนะครับฮะได้มานะครับเติมนําเลิกถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับนี่ครับนําเลิกดีวผมขอดูเลขคดหน่อยนะครับ เลขโค้ดเบอร์ตองหกด้วยนะครับนะนี่ในการนำเลือกนี่ครับเขาแบ่งมาให้พี่นะเขาแบ่งมาให้นะผมก็ปิดมาฮะนะครับผมขอที่หนึ่งพันบาทนะพี่ในการนำเลือกนะครับขอแบ่งขอมาพี่มาแบ่งปันพี่น้องนะอยากมีพี่อยากมีอยากได้นะครับเพิ่งได้มาพี่นะครับนี่ฮะนำเลือกนะครับรายการให้หนึ่งแล้วกันนะฮะไม่ใช่ในรุ่นนะพี่นะอีกองหนึ่งนะครับ รายการนำเลิกนะครับขอบคุณนะครับพี่พี่ที่แบ่งมาให้นะครับให้ลูกค้าได้เห็นนะฮะนี่ฮะนี่จะเป็น้งนที่เขียนมะเจิมนำเลิกมาเลยนะครับองค์นี้รายการไหนเอยโอ้โยองค์นี้ตะกุดในตองหนึ่งีโ่โอ้อันนี้แบบในตอนเสกนะวมีกระถาเสกเลยโอ้โหนี่ฮะ นะหนึ่งพันบาทเหมือนกันพี่เอ้ยอันนี้สามดอกผมขอที่พันสองแล้วกันนะครับผมขอที่พันสองถ้าใครยกคู่เลยผมเอาไปสองพันพอพี่ถ้าใครยกคู่เอาไปสองพันพอพี่นะครับนะีบ่ฮนะเดี๋ยวผมพอเก็บกันคือการสองนะขอหนึ่งพันสองร้อยนะนี่ฮะเจิมนำเลิกได้มาสององค์พี่นะได้นานมาสององค์นะครับมาฮะ อันนั้นไม่ต้องนับรายการหนึ่งกับสองเอ้นับรายการหนึ่งกับสองนะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่สามกันเลยฮะรายการที่สามก็จะเป็นลุ้นนะพี่นะรายการที่สามของผมก็จะเป็นลุ้นนะครับรายการที่สามก็จะมาเป็นลุ้นปกตินะครับนี่เป็นเตือนน้ำเลือกนะครับนะมาฮะมารายการเตือนน้ำเลือกนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมาลุยกันนะครับรายการที่สาม รายการที่สามเปิดมาเป็นหัวใจลาหูเพ้นสีประจำวันเกิดเนี่ยฮะเลขคุณนันเบอร์พี่หนึ่งเดี๋ยวผมสอบหนึ่งหกนะครับนี่สามร้อยบาทพี่รายการเพ้นนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ฮะรายการที่สี่โอ้โหเพ้นเหมือนกันพี่นี่ฮะรายการรุ่นจะเป็นเลขนะครับว่าสาวหลงเพ้นสีประจำวันเกิดเนะะี่ย แปดหกฮะนี่ฮะสามร้อยบาทผิดน,นะนะสิวจะมันเกิดนะครับต่อมาฮะรายการที่ห้ารายการที่ห้าเป็นหัวใจลาหูไม้มงคลนะหัวใจลาหูไม้มงคลพี่เลขคนเบอร์แปดสิบเก้าครับโอ้โหมวลสารแน่นเลยไม้มงคลบี่ เหมือนมีห่วงเนะนี่ยน่าจะมีห่วงเงินด้วยโอ้ยมีห่วงด้วยใชนะ่เนี่ยสื่อจัดปิี่รายการนี้นะรายการที่ขอี่สามร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับรายการที่ห้าต่อมาฮนะรายการที่หกครับประวัติเปิดไปยี่สิบห้าอุครับพี่ไม่มีนะตะกุดทองคำไม่ออกนะเนยฮะรายการที่หกเปิดมาพี่เนื้อชั้นมากพุทธคุณ รายการที่หกเนื้อชั้นมากคุณทุกคุณนี่โอ้โหชั้นมากแปบ๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวลูตหมดนะครับนะโอ้โหถ้าเลี่ยมนะจาบเลยพี่เลียเ่ยมเอหมือนสารเลี่ยมมาด้วยเลยเนี่ยนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์พี่ห้าสิบหกเนี่ยรายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยเออโอ้โหเหมือนสารแน่นๆเลยพี่ชั้นมากเหมือนสารแน่นๆนะครับต่อมาฮะรายการที่เจ็ดนะฮะ รายการที่เจ็ดเนื้อเกสรนาคารายการที่เรียกคนเบอร์สามศูนย์พี่รายการที่สองร้อยห้าสิบาทพี่เฮ้ยไม่ใช่แล้วมีพญา,านาคฝังด้วยนะฮะมีพญยา,ยานาคฝังด้วยรายการนี้เรียกคนจเบอร์สามศูนย์นะครับรายการที่ผมขอที่นะฮะสี่ร้อยห้าสิบาทพี่มตยาต์พิกนะฮะขอที่สี่ร้อยห้าสิบาทพี่นะฝังพญานาคนะครับต่อมาฮะรายการที่แปดนะ รายการที่แปดขออายาัดเปิดครับโอ้โหรายการที่วันสาโหลงทุกูสามกัตริรย์เลขคนตะเบอยนหมายเลขสามตัวเดียวฮนะนี่ฮะเงินทองหน้าพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะพี่นะรายการที่แปดขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะต่อมาฮะรายการที่เก้ารายการที่เก้าเปิดมาพี่เนื้อใบลานพลอยแดงครับเลขคนตะเบอร์พี่สี่สิบสองครับเนี่ยพลอยแดงเอาไปสองร้อยห้าสิบาทครับพี่รายการที่เก้าเลยครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบฮะรายการสิบเนื้อหัวใจลาหูตะกุดทองแดงฮะหัวใจลาหูตะกุดทองแดงพี่เลขคนละเบอร์เก้าสิบสี่ฮะนี่ฮะหัวใจลาหูตะกุดทองแดงเลขคนละเบอร์เก้าสิบสี่นี่สองร้อยห้าสิบาทพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่11เปิดมาพี่เนื้อเกสรจิวอนสายสินรายการที่ได้คนเบนวนสาิ 39, นะครับรายการที่ขอที่3 5 0้าบาทพอพี่นะครับขอที่350้าบาทพอพี่รายการที่11บนะครับจอมาให้รายการที่1นะิบสองฮะ รายการที่12ครับเนื้อใบลานนะคะเลขค้นัเบอร์พี่โอ้ยเลขค้นอันเบอร์ยังสวยเลยพี่เลขค้นันเบอร์99นะครับรายการที่12เลขค้นอันเบอร์99รายการนี้เอาไปวิจัยรายการนี้ขอแบ่งปันพี่พี่ที่99นะขอที่350บาทพอนะครับ99ขอ350บาทพอพี่นะครับ, 99, บ,านะร,บรายการเนื้อใบลานนะครับต่อมาฮะร,รายการที่3 รายการที่สาเป็นเพ้นนะฮะสีไม่จำมันเกิดนะครับเน้อสีส้มมาเลยสวยๆเลยนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ฮะรายการที่สี่เปิดมาเป็นเนื้อผงทูบพลอยน้ำเงินนฮะรายการจะเรียกโค้ดัมเบอร์สามศูนย์ในหนึ่งนย์สามศูนยแสองเลขโค้ดเบอร์หนึ่งนพี่รายการนี้นะครับ รายการนี้ออกไปพี่250บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปนะครับรายการนี้รายการที่15หห้ารายการที่ห้าเนื้อหัวใจลาหูลอยพอยเสกเลขโคดเบอร์หมายเลข5ห้าครับเลขโคดเบอร์หมายเลขห้าครับพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับในรายการที่สิบห้า ต่อมาฮะรายการที่16ครับรายการที่6เนื้อใบลานนะครับจีวอนสายสินนะครับเนื้อใบลานครับจีวอนสายสินพี่เลขโค้ดนเบอร์หมายเลขสองหนึ่งหรือเปล่าพี่นะ่ไนะ่เดี๋ยวผม เป๋าให้ะเป่าให้นะเลขโค้ดเบอร์พี่สามสิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบหกเลฮะนี่ฮะรายการที่สามร้อยห้าสิบนะพี่นะต่อมาฮะรายการทะไปครับรายการทะไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับเปิดออกมาพี่เนื้อผงพุทธคุณนาคารายการนี้นะฮะเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดครับนีรรนนะรบ่รายการที่สองร้อยห้าสิบมาต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับพี่ รายการที่8ดพี่รายการที่เนื้อว่านเสาหลงจีวอนสายสินครับเลขโคดจำนวนหมายเลขสามสิบสาพี่รายการนี้ขอที่สามรอยห้าสิบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทในพี่รายการที่แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สเก้าครับ,รรรบเป็นเนื้อใบลานตะกุดทองแดงพี่เลขโค้ดนวนหมอรเใขสี่เิขห้านะครับเลขโคดนวนหมอรเลขส่เิบห้าครับ รายการนี้เราไปพี่นะครับ2 5 0้อยห้าสิบาทพี่รายการที่สิบเก้านีครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบนะฮะรายการ2ี่เนื้อชั้นมาแลุ้ณเป่ลูกปืนพี่โอ้โห و, ตกใจนื้อทองคำยังไม่ออกฮะทองคำยังเหนียวแน่นยังไม่ออกพี่เลขค้ดนเบอร์แปดสิบแปดครับโอ้โห8ปดสิบแปดด้วยรายการนี้ขอที่สา0ร้อยห้าสิพี่เลขค้ดเบอร์8ปสิบแปดนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่ย1สบเอ็ดฮะ รายการนี้เป็นเนื้อจุ่มลักครับนี่ฮะจุ่มลักครับพี่เลขโคด numer ครับงนะั้นขออนุญาตสองแั๊หนึ่งเลขโคด numer ายการจุ่มลักพี่เลขโคด numer สิบสามนะครับเลขโคด numer สิบสามพี่จุ่มลักนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการยนะี่สิบสองฮะ รายการ22พี่เป็นเนื้อเกสรกำไรเงินนะฮะเนื้อเกสรกำไรเงินพี่เลขคนจับเบอร์78โอ้อึดจริงนะครับเนื้อเงินเอ้ยหุ้มทองคำกับนะฮะตะกุดทองคำอึดจริงพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่350บาทพี่ตะกุดกำไรเงินนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะมือทองคำนี่อึนจริงนะฮะ ต่อมาพี่ชายฮะร,รายการที่23เปิดออกมา23เป็นเจ้าน้งเงินนะฮะตะกุดทองแดง23เจ้าเงินตะกุดทองแดงพี่เรียกคนเบอร์สิบเก้าเลยรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาฮะร,รายการที่24ฮะร,รายการ24เปิดออกมาฮะเนื้อใบลานมหารวยตะก,กุ 3, ดสามตอกครับโอ้โห เลขโคดตัเบอร์ที่สานะิบหกนี่ยโอ้โหอย่างนี้เต็มสูบเลยรายการที่ขอที่400รพีเต็มสูบเลยนะครับรายการที่ยี่นะครับวันนี้ก็มีแบ,บ่งปันนี้น้องนะครับ,รบ,บรยี่สีการหากชอบใจกันไหนสามารถที่ต่อได้ที่อดีรานและเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ